ครับผม สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็มาพ้อกันอีกครั้งครับเนาะ คลิปนี้เฮาจะมารีวิวนี่ครับผมเนาะ ท่อครับ เฮาจะเอาท่อออกจากท่อข้อต่อครับผมเนาะ ที่มันติดอยู่ในนี่ครับผมเนาะ เฮาก็จะเอาออกครับผมเนาะ นี่เฮาจะทำการเอาออก เฮาจะออกจั่งใดครับผมเนาะ อุปกรณ์ก็มีส่ำนี้ครับผมเนาะ มีคีม มีคีม แล้วก็ซีลครับเนาะ ซีล คันบ่มีซีลก็เอาเหล็กไปแปะก็ได้ครับเนาะ เหล็กไปแปะก็ได้ครับผมเนาะ อันนี้ก็ไฟครับผมเนาะ ไฟ อันดับแรกเราเฮ็ดไฟก่อน เฮาก็เอานี่ลนเลยครับผมเนาะ ลนเข้าไปเลย คันผู้ใดบ่มีไฟนี่ก็ บ่มีลนนี่ก็เอาอันนี้ก็ได้ครับผม เอาอันนี้ก็ได้ เอากาวทาแล้วก็เผาเลยครับผมเนาะ เอากาวทาแล้วก็เผาเลยครับผมเนาะ อันนี้ก็ต้องหาสำรองไว้ครับผมเนาะ หาสำรองไอ้ท่อที่มันไอ้นี่ครับผมเนาะ ท่อที่มันไอ้จะเอามาใส่แทนนี่ครับเนาะ เอามาสุบนี่ครับผมเนาะ อันนี้ก็เป็นท่อข้อต่อของ 2 นิ้วครับผมเนาะ 2 นิ้วครับผม เฮาก็เตรียมหาเอา 2 นิ้วไว้ครับเนาะ เตรียมหา 2 นิ้วไว้ แล้วก็เฮาดึงออกแล้ว เฮาต้องสุบใส่ให้มันเป็นโครงรูปเดิมครับผมเนาะ โครงรูปเดิม ฮอยเดิมครับผมเนาะ อันนี้ก็เผาไปเรื่อยครับผมเนาะ ลนไปเรื่อยครับเนาะ ลนไปให้จนว่ามันรู้สึกว่ามันกาวมันได้พองตัวออก มันไอ้เซาเหนียวครับผมเนาะ เซาเหนียว เซาเหนียว ทีแรกมันเซาเหนียว แล้วก็เฮาเผา เผาให้เผา เผาจนกว่ากาวมันให้เหนียวครับเนาะ กาวมันสิคืนตัวครับเนาะ กาวมันคืนตัวเนี่ยก็มันสิยืดหยุ่นครับผมเนาะ เฮาเผาไปเรื่อยๆครับเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับผมเนาะ นี่ๆๆ ประมาณนี้แหละครับผมเนาะ ถ้ามันอยู่เลิก ถ้ามันอยู่เลิกจังซี่ เฮาก็เผาเรื่อยๆครับเนาะ เผาไปเรื่อยๆครับ เผาไปเรื่อยๆ เผาจนว่าอยู่ทางในครับ อยู่ทางในไปเลย นี่แหละครับผมเนาะ เผาทางในนี่ครับผมเนาะ แล้วเฮาก็มาทำการเฮ็ดนี่ครับเนาะ ครับผม นี่เลย เฮาก็ดึงเลย มือเดียวก็เฮ็ดได้ครับเนาะ มือเดียวก็ได้ ครับผม มือเดียวก็ได้ครับเนาะ นี่แหละครับผม บ่ได้โซ่ได้เนี่ย ขี้โม้ไปเรื่อยครับผมเนาะ จิ้มเข้าไปจังซี่แหละครับผมเนาะ จิ้มเข้าไป นี่แหละครับผม จิ้มเข้าไปแล้วงัดเลย นี่ ออกง่ายๆครับเนี่ยของผมเนี่ย ออกง่ายครับผมเนาะ แล้วก็หาท่อ PVC ครับผมเนาะ หาท่อ PVC รูปเก่ามันแล้วก็น้ำมาครับเนาะ ท่อ PVC จังซี่ก็ได้ครับผมเนาะ สุบเลยครับผมเนาะ สุบเลย นี่ สุบไว้จังซี่ครับผมเนาะ สุบไว้จังซี่มันคงรูปเดิมครับเนาะ แล้วเราก็คลึงเลยครับผมเนาะ เอาคลึงครับ เอาคลึง คลึง คลึงนี่แหละครับผม ถึงบ่ตีนเหยียบก็เอามือบีบครับผมเนาะ ให้มันอยู่คงรูปเดิมครับผมเนาะ คงรูปเดิมแล้วก็ไปแช่น้ำเลยครับผมเนาะ เราต้องแช่น้ำเด้ คันบ่แช่น้ำบ่ได้ครับผมเนาะ คันบ่แช่น้ำบ่ได้ มันสิบ่คงรูปเดิมครับผมเนาะ นี่แหละครับผม ออกง่ายๆครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผมเนาะ นี่ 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 นี่แหละครับ เสร็จแล้วครับผมเนาะ ก็บ่ยากเนาะครับผมเนาะ คลิปนี้ครับผมเนาะ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับ DIY ครับเนาะ ของเก่าที่มาใส่ใหม่ครับเนาะ ที่มันใช้งานได้ครับผมเนาะ ครับผม ก็คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับผมเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมเนาะ ฝากติดตามด้วยครับผมเนาะ บ่าวแขน ช่องเกษตรวิถีชาวบ้านครับผม สวัสดีครับ